ภายหลังจากนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ปิดห้องคุยกันกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลจนทำให้มีกระแสข่าวลือไปต่างๆนานาว่าการปิดห้องคุยกันระหว่างนายอนุทินกับร้อยเอกธรรมนัสน่าจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องสแกมเมอร์ที่พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนโดยนายรังสิมันต์โรมได้กดดันให้นายอนุทินปลดร้อยเอกธรรมนัสออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีจนมีการวิเคราะห์ไปต่างๆนานาว่าการปิดห้องคุยกันครั้งนี้น่าจะเป็นการเจรจาต่อรองหรือขอร้องให้ร้อยเอกธรรมนัสลาออกจากตำแหน่งจนทำให้ร้อยเอกธรรมนัสต้องโพสต์เฟซบุ๊กเพื่อดับข่าวลือโดยยืนยันว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งยังเดินหน้าที่จะทำงานให้กับประชาชนขอให้สังคมอย่าเชื่อข่าวลือต้นเหตุของข่าวลือที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากกรณีของนายวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่มีข้อกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์เช่นเดียวกับร้อยเอกธรรมนัสจนนายอนุทินสั่งให้ทำรายงานเป็นลายลักษณ์อักษรและในที่สุดก็ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจนต่อมามีกระแสข่าวว่านายอนุทินเป็นคนบอกให้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเองเมื่อมาถึงกรณีของร้อยเอกธรรมนัสสังคมก็คาดการณ์ว่านายอนุทินคงจะส่งสัญญาณให้ร้อยเอกธรรมนัสลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีเช่นกันจึงเป็นที่มาของกระแสข่าวลือจนล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งว่ายืนยันว่าไม่ลาออกเพื่อหนีปัญหาเปรียบเสมือนเป็นนักรบถ้าจะตายก็ต้องตายในสนามรบซึ่งแสดงให้เห็นว่าร้อยเอกธรรมนัสมีความมั่นใจว่าไม่มีใครบังคับให้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีได้และก็ยอมให้มีการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยคุณสมบัติซึ่งร้อยเอกธรรมนัสมั่นใจว่าถ้าหากมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติก็พร้อมที่จะสู้และก็ยอมรับผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ในความเป็นจริงตั้งแต่ร้อยเอกธรรมนัสเข้ารับตำแหน่งในรัฐบาลชุดนี้ยังไม่มีกระแสข่าวหรือใครยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสเลยอย่างเช่นพรรคประชาชนก็ประกาศว่าจะไม่ใช้วิธีการเอาดาบของศัตรูที่เคยฆ่ามาย้อนฆ่าศัตรูของตัวเองนั่นก็แสดงว่าจะไม่มีการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคฝ่ายค้านอีกพรรคหนึ่งก็นิ่งเฉยไม่มีการเคลื่อนไหวที่จะยื่นตีความคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสต่อศาลรัฐธรรมนูญพยายามที่จะพุ่งเป้าไปยังพรรคภูมิใจไทยมากกว่า ส่วนนักร้องคนอื่นๆที่เคยร้องเรียนและก็ยื่นต่อองค์กรอิสระไม่มีนักร้องคนใดที่ออกมาเคลื่อนไหวหรือแสดงท่าทีว่าจะยื่นให้ตีความเกี่ยวกับคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสจึงอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ร้อยเอกธรรมนัสมั่นใจว่าไม่มีใครกล้ายื่นตีความคุณสมบัติของตัวเองต่อศาลรัฐธรรมนูญจึงประกาศสู้ตายและขอตายในสนามรบการเมืองของรัฐบาลชุดนี้ก็ถือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้อยเอกธรรมนัสก็ถือว่าเป็นคนโชคดีมีวาสนานอกจากมีวาสนาแล้วก็ยังมีบุญจึงเชื่อว่าร้อยเอกธรรมนัสก็คงจะผ่านเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติไปได้และก็มั่นใจว่าจะอยู่กับรัฐบาลชุดนี้จนจบวาระของรัฐบาลจะไม่มีการลาออกไปก่อนรัฐบาลชุดนี้อย่างแน่นอนครับ